สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการเลี้ยง Conophytum luiseae และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากมีไว้ประดับบ้าน แต่ยังขาดข้อมูลและรายละเอียดในการเลี้ยงดู ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงว้าวและถูกใจไม่ใช่น้อยเลยแหละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไปติดตามเนื้อหาใหม่ๆกันด้วยนะครับ เทคนิคและวิธีการต่างๆ ที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้ เกิดจากประสบการณ์การเลี้ยงดูและการตั้งสมมติฐาน จากการหาข้อมูลหลายๆด้านจากเว็บต่างประเทศมาเป็นส่วนประกอบ ในการพิจารณาและประยุกต์ให้เหมาะกับสภาพอากาศในบ้านเรา เป็นที่แน่นอนว่าแต่ละแหล่งข้อมูลก็จะมีวิธีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันออกไป จนผมได้ลองสังเกตช่วงของการเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลที่ผ่านๆมา และสามารถสรุปเป็นขั้นตอนคร่าวๆ ในการเลี้ยงดูเจ้าโคโนในแบบฉบับของผมเองครับ เรามาเริ่มกันด้วยวัสดุปลูก โดยส่วนตัวผมจะใช้ดินปลูก Cactus และเพิ่มหินภูเขาไฟในอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่ง เรื่องวัสดุปลูกมันไม่มีสูตรตายตัว แค่เราจัดการเรื่องของความชื้นในการจ่ายน้ำให้เขาในแต่ละช่วงฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นดินสูตรไหนก็ปลูกได้ครับ และค่อยๆปรับสูตรกันตามสภาพอากาศของแต่ละบ้านนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องแสงแดด ตอนแรกต้นที่ผมได้มาจะมีแถบสีม่วงสวยงาม แต่เมื่อผลัดใบเสร็จก็จะกลายเป็นสีเขียวล้วน แต่ก็ยังมีสุขภาพดี เพียงแค่เราวางเขาในที่สว่างๆ ไม่จำเป็นต้องโดนแดดตลอดทั้งวัน ส่วนในเรื่องของการเลี้ยงให้ออกดอก และมีแถบสีม่วงนั้น ยังคงเป็นเรื่องที่ผมต้องการหาคำตอบอีกทีสำหรับปีนี้ครับ และเรื่องที่สำคัญมากๆนั่นก็คือการรดน้ำสำหรับบ้านใครที่มีหน้าหนาว หนาวแบบจัดๆหรือหนาวเย็นๆก็สามารถรดน้ำได้ 1-2 สัปดาห์ครั้งครับ ให้รดครั้งต่อไปเมื่อดินแห้งนะครับ พอต้นเริ่มตึงก็ลดปริมาณน้ำลง พอเข้าช่วงเปลี่ยนฤดูในเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคม เราจะเริ่มลดปริมาณน้ำลงกึ่งหนึ่ง เพราะอากาศเริ่มร้อนและดินที่เปียกในกระถางปลูกสามารถทำให้ต้นเน่าได้พอถึงเดือนที่ร้อนที่สุดของปีคือเดือนเมษายน เราจะเริ่มตัดน้ำ รดน้ำบริเวณผิวดินเดือนละครั้ง ในช่วงนี้ต้นไม้จะค่อยๆเริ่มเหี่ยวและพักตัว บางบ้านเจ้าโคโนจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองช้ำๆแล้วแห้ง เพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่ามันต้องการน้ำ แต่อันที่จริงแล้วเขากำลังผลัดใบ ถ้าให้น้ำในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้แขนงของเขาบางส่วนเน่าได้นั่นเองครับสำหรับของผมจะเริ่มเหลืองในช่วงเดือนมิถุนายน และใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน จนกว่าใบเก่าจะแห้งกรอบ ก็ถึงช่วงประมาณปลายฝนพอดี ก็จะราวๆเดือนตุลาคม หรือเดือนพฤศจิกายน ผมก็จะเริ่มให้น้ำเขาเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นการปลุกต้นไม้ให้ตื่นขึ้น และเพิ่มปริมาณน้ำในครั้งต่อๆไปนั่นเองครับ ข้อควรระวังการให้น้ำในช่วงฤดูกาลที่ร้อนอบอ้าวมากๆ ในช่วงที่ต้นไม้กำลังพักตัว หรือเตรียมผลัดใบ อาจจะทำให้ต้นไม้จากเราไปก่อนเวลาอันควร ต้นไม้เหล่านี้มีความสามารถในการทนแล้งได้เป็นระยะเวลายาวนาน ฉะนั้นผมไม่อยากให้เพื่อนๆ เป็นกังวลเรื่องการให้น้ำเขาบ่อยๆ หรือมากจนเกินไปครับ สำหรับเรื่องเชื้อรา ผมจะพ่นยากันราผสมน้ำบางๆ รดเดือนละครั้ง ส่วนบ้านใครที่มีหนูบ้านเยอะๆ ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ เพราะหนูบ้านชอบมาแทะโคโนของเรา ต้นของผมก็โดนแทะเยอะเหมือนกันครับ ปีนี้ถ้าเขาผลัดใบใหม่ ผมคงจะดูแลเขาให้ดีกว่าเดิม จะได้สวยๆอบอวบและเอาไว้โชว์เพื่อนๆในปีต่อๆไปนั่นเองครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีเจ้าโคโนสายพันธุ์นี้ติดบ้านไว้ ลองนำเทคนิคของผมไปลองดูนะครับ เผื่อจะได้เปลี่ยนประสบการณ์เลี้ยงดูโคโนในแบบฉบับที่แตกต่างกันออกไป ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกับคอลเลกชันส่วนตัวของเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่นะครับ